ในคอครับตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่อีกแล้วขึ้นแล้วเนี่ย ครับเดี๋ยวขึ้นแป๊บ ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ เป็นปลาแม่คอกในนานะครับ ครับปลาช่อน นาไซส์เลยครับ บิ๊กอยู่เลยนะตัวนี้กัดกบยางเฟดดี้นะครับ ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งนะเอาอยู่ไซส์นี้ ครับผม อันนี้โชคดีที่เราได้เจอกันก่อนนะ ได้กลับไปเลี้ยงลูกนะ